สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ In History รายการที่จะนำเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ มาเล่าให้ทุกท่านฟังครับ ในช่วงเวลาที่ทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ เป็นช่วงเวลาที่พวกเรากำลังเผชิญกับเชื้อไวรัสโควิด -19 แล้วผมก็เชื่อว่านะครับหลายท่านก็เริ่มว่างนะครับ เพราะว่าไม่สามารถออกไปทำธุระหรือว่าไปทำกิจกรรมต่างๆนอกสถานที่ได้นะครับ หลายท่านก็ต้องหยุดงานทำงานอยู่ที่บ้านนะครับ เพราะว่าต้องร่วมมือร่วมแรงกันในการยุติการระบาดเชื้อโควิด ทีนี้พอเราดูข่าวเรื่องเกี่ยวกับเชื้อไวรัสโคโรนานะครับ ก็จะพาพูดย้อนไปถึงต้นตอของการกำเนิดเชื้อก็คือที่เมืองอู่ฮั่น หรือครับหรือในชื่อภาษาจีนกลางว่าอู่ฮั่นนะครับ จริงๆแล้วคลิปนี้เราไม่ได้พูดถึงเรื่องเชื้อโรคนะครับ เราจะพูดถึงเหตุการณ์ประวัติศาสตร์เหตุการณ์หนึ่งซึ่งเผอิญว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เมืองอู่ฮั่นครับ แล้วเป็นเหตุการณ์สำคัญที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงราชวงศ์จีน จากราชวงศ์ฮั่นซึ่งครองอำนาจมาอย่างยาวนานมาสู่ราชวงศ์จิ้น ผ่านช่วงที่จีนประสบวิกฤตนะครับ กลายเป็นช่วงสุญญากาศทางอำนาจนะครับ ที่จีนมีฮ่องเต้ถึง3องค์ นั่นก็คือยุค3อาณาจักร หรือที่เราเรียกกันจนติดปากว่ายุคสามก๊กนะครับ สงครามนี้เราเรียกว่าสงครามผาแดง หรือว่าศึกผาแดงนะครับ ภาษาจีนกลางเราเรียกว่าสงครามซือปี้ นะครับ แต่ว่าในเวอร์ชั่นที่คนไทยจะรู้จักได้ยินมากที่สุดนั่นก็คือสงครามเซ็กเพ็ก นะครับ ซึ่งเซ็กเพ็กเนี่ยเป็นภาษาจีนกวางตุ้ง ซึ่งต้นฉบับที่นำมาแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยก็เป็นภาษาจีนกวางตุ้งนะครับ ซึ่งทำให้ชื่อเรียกเนี่ยค่อนข้างมีความเพี้ยนไปจากภาษาจีนกลาง นะครับ แต่ว่าเรื่องที่ผมจะเล่าไปในวันนี้นะครับเป็นเวอร์ชันฉบับภาษาจีนกลางนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีชื่อตัวละครที่ไม่เหมือนเดิมหรือไม่คุ้นเคยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเฉาเชานะครับ ซึ่งก็คือชื่อในภาษากวางตุ้งว่าโจโฉ จูเก้อเหลียงก็คือชื่อจีนกลางของขงเบ้ง หลิวเป่ยก็คือชื่อจีนกลางของเล่าปี่ซุนเฉวียนนะครับ ซึ่งเป็นชื่อจีนกลางของซุนกวนหรือว่า โจอี้นะครับ ซึ่งเป็นชื่อจีนกลางของจิวยี่นะครับ เผอิญว่าเรื่องราวนี้นะครับ เป็นเรื่องราวที่ถูกบันทึกในหน้าประวัติศาสตร์จริงนะครับ ผมจะขอใช้ภาษาจีนกลาง ในการเรียกชื่อและก็สถานที่ต่างๆนะครับ แต่ทว่าเรื่องราวของศึกซือปี้เนี่ยเป็นศึกที่มีความสำคัญแล้วก็มีความยิ่งใหญ่มากนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องราวนี้ก็จะถูกนักวรรณคดีหรือว่าศิลปินจีนเนี่ยเอามาเขียนเป็นภาพวาดก็ดีเป็นเพลงกลก็ดีนะครับ หรือเอาไปเขียนเป็นนวนิยาย นอกจากเรื่องสามก๊กแล้วนะครับ สงครามซือปี้หรือสงครามผาแดงเนี่ยก็ยังถูกนำไปใช้ในการแสดงหรือนำไปเป็นฉากในนวนิยายหลายๆเรื่องนะครับ หรือการผูกเรื่องในละครหรือโทรทัศน์หรือภาพยนตร์จีนในหลายๆเรื่องแม้กระทั่งเกี่ยวกับภาพยนตร์กำลังภายในบางครั้งก็มีการลอกเลียนแบบเรื่องราวของสงครามซือปี้ไปทำนะครับ ดังนั้น สงครามนี้ถือสำหรับคนจีนแล้วถือว่าเป็นเหตุการณ์ใหญ่นะครับแล้วก็เป็นเหตุการณ์สำคัญทางหน้าประวัติศาสตร์จีน นะครับเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นในศักราชเจียอันที่13นะครับตรงกับคริสตศักราช 2208 นะครับ เมื่อเฉาเชานะครับหรือโจโฉเนี่ยรวมดินแดนทางภาคเหนือเนี่ยให้เป็นปึกแผ่นแล้วก็สยบแคว้นอู่ฮวนสำเร็จลงแล้วนะครับก็ได้ตัดสินใจที่จะรวมประเทศเป็นหนึ่งเดียวโดยการเคลื่อนทัพลงไปในภาคใต้ เผอิญว่าภาคใต้เนี่ยนะครับของจีนเวลานั้นมีผู้มีอิทธิพลหลักๆ2คน ซึ่งในยุคนั้นก็ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าราชวงศ์ฮั่นเนี่ยไม่ได้มีอำนาจอะไรบนแผ่นดินจีนแล้วนะครับขุนศึกต่างๆที่สามารถรวมกำลังได้ก็จัดตั้งเขตอิทธิพลของตัวเอง นะครับเช่นเดียวกับเฉาเชาซึ่งตั้งเขตอิทธิพลของตัวเองอยู่ในภาคเหนือแล้วก็อ้างอำนาจของฮ่องเต้ฮั่นนะครับในฐานะผู้สำเร็จราชการ ผู้มีอิทธิพลทางภาคใต้ตอนนั้นก็มีซุนเฉียนนะครับซึ่งเป็นชาวเจียงตงแล้วก็หลิวเปียวซึ่งเป็นชาวจิงโจวนอกจากนี้นะครับสิ่งสำคัญอีกคนหนึ่งก็คือหลิวเป่ยหรือว่าเล่าปี่ซึ่งเผอิญว่าอาศัยอยู่กับหลิวเปียวซึ่งเป็นญาตินะครับตั้งทัพอยู่ที่เมืองฝานเฉิงปัจจุบันก็คือเมืองเสียงฝานในมณฑลหูเป่ย นะครับเดือน7นะครับเฉาเชานำทัพใหญ่จำนวน 200,000 คนบุกประชิดเมืองจิงโจว เดือนที่8เดือนถัดมานะครับหลิวเปียวป่วยตายหลิวชงลูกชายคนรองสืบอำนาจแทนนะครับแล้วก็ตั้งทัพที่เมืองเซียงหยางในเดือนถัดมากองกำลังของเฉาเชาเนี่ยได้เดินทางมาถึงเมืองสินเย่ ยังไม่ทันใจได้เห็นกองทัพนะครับหลิวชงก็ ส่งคนไปยื่นหนังสือยอมจำนนกับเฉาเชาอย่างลับๆซึ่งในเวลานี้นะครับหลิวเป่ยก็ยังคงไม่ทราบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกองทัพเฉาเชาบุกถึงเมืองหวานนะครับเมื่อหลิวเป่ยรู้เหตุการณ์ภายในก็รีบถอยล่น ไปที่เมืองเจียงหลินทันทีเมืองเจียงหลินนะครับถือเป็นยุทธศาสตร์จุดยุทธศาสตร์ทางทหารและมีปัจจัยที่ใช้ในด้านทางทหารเนี่ยสะสมอยู่จำนวนมากหากที่แห่งนี้ถูกหลิวเป่ยยึดครองเนี่ยก็จะทำให้หลิวเป่ยเนี่ยกลายเป็นเสือติดปีก เฉาเชาจึงทิ้งยานพาหนะคนสัมภาระในการเดินทางและนำทหารม้าจำนวน 5,000 นายรีบเร่งไล่ตามหลิวเป่ยไปทั้งกลางวันทั้งคืนตลอดระยะทางกว่า300ลี้แล้วก็ไล่ทันกองทัพหลิวเป่ยที่ฉางป้อพอนะครับที่เมืองต่างยาง หลิวเป่ยตัดสินใจทิ้งลูกและภรรยานะครับแล้วก็หนีกับคนจำนวน10กว่าคนเช่นจูเก้อเหลียงจางเฟยจางอี้นะครับทิ้งมวลชนและสัมภาระทั้งหมดของตนเนี่ยไว้ให้เฉาเชา เฉาเชานะครับเดินทางไปถึงเมืองเจียงหลิงส่วนหลิวเป่ยและหลิวชีลูกชายคนโตของหลิวเปียวนะครับเดินทางลี้ภัยไปที่ท่าข้ามฟากที่อยู่ทางตอนล่างของแม่น้ำฮันสุยเผอิญเจอกับกองทัพเรือของกวนอี้นะครับหรือว่ากวนอูจึงข้ามแม่น้ำเมี่ยนสุยไปยังเมืองเสียนโข นะครับแล้วก็ถอยร่นไปยังเมืองผานโข ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้เหตุการณ์อยู่ในมณฑลหูเป่ยทั้งหมดนะครับหลิวเป่ยรู้ว่าตนเนี่ยไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเฉาเชานะครับจึงตัดสินใจที่จะส่งจูเก้อเหลียงเดินทางไปยังเจียงตงเพื่อเกลี้ยกล่อมให้ซุนเฉวียนหรือว่าซุนกวนเนี่ยร่วมมือกันต่อต้านเฉาเชา ซุนเฉวียนรู้ว่าเฉาเชาเดินทางลงใต้ไม่เพียงจะมาแค่กำจัดหลิวเป่ยแล้วก็ยึดเมืองจิงโจวเท่านั้นแต่ว่าต้องการยึดเขตเจียงหนานทั้งหมด นะครับในเวลานั้นเฉาเชาเองได้เขียนจดหมายถึงซุนเฉวียน ได้กล่าวว่าเฉาเชามีทัพใหญ่จำนวนกว่า 800,000 คนจึงอยากจะร่วมมือกับซุนเฉวียนทำสงครามกับแคว้นอู่ ซึ่งจริงๆแล้วนี่คือการข่มขู่ซุนเฉวียนแล้วก็ใช้กำลังบีบบังคับให้ซุนเฉวียนเนี่ยยอมจำนนเพื่อเปิดพรมแดงให้กองทัพใหญ่เนี่ยเดินทัพเข้ามานะครับกองทัพ ซุนอู่เนี่ยเกิดความแตกแยกกันบ้างก็เสนอให้มีการต่อต้านบ้างก็เสนอให้มีการจำนนนะครับซึ่งซุนเฉวียนเองก็ไม่รู้ว่าจะ ดำเนินการยังไงต่อไป นะครับเมื่อจูเก้อเหลียงเข้ามาพบซุนเฉวียนนะครับจูเก้อเหลียงหรือว่าขงเบ้งเนี่ยได้ใช้สติปัญญาในการหยั่งท่าทีของซุนเฉวียนโดยการพูดในลักษณะสบประมาทซุนเฉวียนนะครับ ในทำนองประมาณว่าถ้าประเมินกำลังของตัวแล้วคิดว่าสู้ได้ก็สู้แต่ถ้าคิดว่าสู้ไม่ได้ก็ยอมจำนนซะเถอะเพราะว่ายังไงเสียก็ไม่มีทางสู้ชนะอยู่แล้ว ซุนเฉวียนนะครับรู้สึกโกรธมากที่จูเก้อเหลียงเนี่ยมาเหน็บแนมเขาต่อหน้าบรรดาขุนนางทั้งหลายก็เลยบอกว่าแล้วทำไมหลิวเป่ยไม่ยอมสวามิภักดิ์หนีเฉาเชาแล้วเฉาเชาอีก นะครับปรากฏว่า จูเก้อเหลียงก็ตอบว่า หลิวเป่ยเป็นทายาทของจักรพรรดิ เป็นเชื้อสายราชวงศ์ฮั่นเรื่องอะไรจะยอมจำนนศิโรราบให้กับเฉาเชาคนไม่รู้หัวนอนปลายเท้า จูเก้อเหลียงนะครับใช้คำพูดจี้จุดซุนเฉวียนนะครับแต่ว่าซุนเฉวียนก็ยังไม่ยอมที่จะตัดสินใจ นะครับเรียกประชุมขุนนางเพื่อปรึกษาหารือวางแผน รับมือนะครับซึ่งหลายฝ่ายก็เสนอให้ยอมจำนน นะครับแล้วก็พูดชักชวนให้ซุนเฉวียนเนี่ยสวามิภักดิ์กับเฉาเชาเสียนะครับแต่ลู่ซุนนะครับไม่เห็นด้วย เสนอให้ซุนเฉวียนเรียกโจอี้นะครับหรือว่าจิวยี่ซึ่งเป็นผู้นำกองทัพที่อยู่นอกเมืองกลับมาร่วมปรึกษา หลังจากโจอี้กลับมาถึงนะครับ ก็พยายามโน้มน้าวให้ซุนเฉวียนเนี่ยออกต่อต้านเฉาเชาโดยกล่าวว่าที่ดินเมืองเจียงตงนับพันลี้กองทหารก็เกรียงไกรปัจจัยอะไรก็สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นเหล่าวีรบุรุษเองก็ยินยอมที่จะอุทิศรับใช้ชาติเหตุใดจึงต้องยอมจำนน จูโกเหลียง ลู่ซู่แล้วก็โจอี้นะครับแล้วก็อีกหลายคนได้ร่วมกันวิเคราะห์สถานการณ์ในเวลานั้นและชี้ให้เห็นว่าในมือของหลิวเป่ยเนี่ยยังมีทหารเรือที่เกรียงไกรของกวนอี้อยู่กว่าหมื่นคน แล้วก็กองกำลังทหารของหลิวฉีกว่าหมื่นนายหากซุนเฉวียนและหลิวเป่ยร่วมกันสู้รบกองทหารก็จะน่าพอๆกับกองทัพเฉาเชาที่มีกว่า 800,000 คน นะครับซึ่งอันที่จริงแล้วก็มีเพียงแค่ 200,000 นายเท่านั้นแนวหลังก็ไม่ได้มั่นคงอ่อนระหวยระแรงจากการเดินทางไกลซ้ำยังไม่ชินกับสภาพฟ้าดินฟ้าอากาศทางภาคใต้และก็ไม่เคยทำสงครามทางน้ำมาก่อน เพียงแค่นี้จึงควรจะใช้อุดจุดอ่อนของกองทัพเฉาเชาเนี่ยมาเป็นแนวร่วมแรงร่วมใจกันที่จะเอาชนะในที่สุด นะครับซุนเฉียนตัดสินใจที่จะต่อต้านเฉาเชานะครับแต่งตั้งให้โจอี้และเผอเฉิงฟู่เป็นผู้บัญชาการทหารซ้ายขวา และให้หลูซู่ดำรงตำแหน่งจางจุนเฉียนนำทหารเรือที่เกรียงไกรจำนวน 30,000 นายไปรวมกับกองทัพของหลิวเป่ยอีก 50,000 นาย นะครับเดินทางมาถึงบริเวณเมืองซือปี้ นะครับแล้วก็มาพบกับกองทัพเฉาเชาที่เดินทางมาจากเมืองเจี้ยวหลิงผ่านมาทางเมืองเจียงตง ตามที่โจอี้นะครับได้คาดการเอาไว้กองทัพเฉาเชาเนี่ยไม่ชินกับดินฟ้าอากาศของภาคใต้นะครับเกิดโรคระบาดภายในกองทัพ เพียงแค่เริ่มรบครั้งแรกกองทัพเฉาเชาก็พบกับความพ่ายแพ้ต้องถอยร่นไปอยู่ฝั่งเหนือของแม่น้ำฉางเจียงตั้งทัพอยู่ที่เมืองอู่หลินนะครับคุมเชิงกับกองทัพซุนอู้นะครับอยู่คนละฟากแม่น้ำ นะครับแล้วก็เพื่อลดการโคลงของเรือแล้วก็เพื่อพิชิตจุดอ่อนของชาวเหนือที่ไม่เคยชินกับการทำสงครามทางน้ำหรือทางเรือ เฉาเชาได้สั่งให้เอาโซ่เหล็กเนี่ยมาโยงเรือเข้าไว้ด้วยกัน ฮวงไกนะครับผู้นำทหารของโจอี้พุ่งเป้าไปยังจุดอ่อนของกองทัพเฉาเชาที่โยงเรือเข้าหากันนะครับซึ่งทำให้การเคลื่อนตัวเนี่ยเป็นไปด้วยความล่าช้า จึงเสนอให้ใช้ไฟในการบุกโจมตีและโจอี้ก็ยอมรับข้อเสนอ ฮวงไกนะครับเขียนจดหมายถึงเฉาเชาเนื้อความประมาณว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมจากโจอี้นะครับโจอี้ใช้ อำนาจเบ็ดเสร็จนะครับแล้วก็บ้าอำนาจในการที่จะเอาชนะเฉาเชาให้ได้ทั้งๆที่ตนเองเนี่ยพยายามที่จะบอกว่าควรสวามิภักดิ์ด้วยความใจจริงมากกว่า และซ้ำร้ายยังถูกโจอี้เนี่ย ลงโทษมาอย่างหนักเลยอยากจะเข้ามาสวามิภักดิ์ด้วยเฉาเชานั้นเวลานั้นก็รู้สึกว่าหมดทางเลือกครับเพราะว่าไม่มีผู้นำทหารคนใดเชี่ยวชาญการรบทางน้ำหรือว่าทางเรือมาก่อน เฉาเชาก็เลยยอมรับฮวงไกนะครับมาเป็น ลูกสมุนของตัวเองฮวงไกเตรียมเรือน้อย10 ลำนะครับบรรทุกต้นกกแห้งแล้วก็ราดน้ำมันที่คลุมด้วยผ้าใบจากนั้นก็เตรียมเรือเล็กเบาและว่องไวผูกติดหลังเรือไว้เพื่อสะดวกต่อการหลบหนีนะครับ ช่วงเวลานั้นเองมาตรงกับช่วงลมมรสุมตะวันออกเฉียงใต้พัดขึ้นมาเมื่อเรือไปถึงกลางแม่น้ำนะครับใบเรือก็จะติดลมแล้วก็แล่นได้เร็วมากยิ่งขึ้น เมื่อถึงจุดที่ห่างกองทัพเฉาเชาประมาณ2ลี้หวงไกตัดสินใจสั่งจุดไฟขึ้นพร้อมกันเรือไฟทั้ง10ลำพุ่งตรงเข้าใส่กองทัพของเฉาเชานะครับเรือของเฉาเชากลายเป็นทะเลเพลิงในชั่วพริบตาเพราะว่าลมแรงที่โหมมาในเวลานั้นทำให้ไฟเนี่ยไหม้ลามจนถึงติดไปถึงค่ายทหารที่อยู่บนฝั่ง กองทัพพันธมิตรซุนเฉวียนและหลิวเป่ยซึ่งอยู่ฝั่งใต้ของแม่น้ำก็ฉวยโอกาสเตรียมบุกโจมตีแบบไม่ให้กองทัพเฉาเชารับมือทัน กองทัพเฉาเชานะครับแตกพ่ายไม่เป็นขบวนทหารถูกไฟคลอกบ้าง ถูกจมน้ำตายเป็นจำนวนมาก เฉาเชาจึงพากองทัพที่แพ้ยับเยินกลับไปเมืองจิงหลิงอย่างหมดสภาพ โดยใช้ทางบกเดินทางถนนหัวหลง กองทัพพันธมิตรซุนเฉวียนและหลิวเป่ยก็รีบเดินทางมาปิดล้อมเมืองเจียหลิงไว้ เฉาเชาไม่มีกระจิตกระใจที่จะสู้รบจึงยอมสละเมืองจินหลิงกลับไปอยู่ที่เมืองเซียงหยาและฝานเฉิง เป็นอันสิ้นสุดสงครามซือปี้ สงครามซือปี้นะครับทำให้ฐานะของซุนเฉวียนในเจียนตงมีความเสถียรภาพมากขึ้น และในขณะเดียวกันก็โอนโอกาสให้หลิวเป่ยเนี่ยติดปีกกองทัพตัวเอง ด้วยการยึดเมืองอูหลิงชางชา กุ้ยหลานและหลิงหลิงอีก 4 เมือง หลังจากนั้นก็ช่วงชิงเมืองอี้โจวก่อนที่จะไปตั้งศูนย์กลางอำนาจตัวเองในบริเวณเสฉวน นับแต่นั้นเป็นต้นมาครับ แผ่นดินจีนก็ถูกแบ่งแยกออกเป็น 3 ขั้วอำนาจหรือ 3 แคว้น และราชวงศ์ฮั่นก็ล่มสลายไปในที่สุด เรื่องราวของซื่อปี่นะครับหรือสงครามเซ็กเพ็กเนี่ยเป็นเรื่องที่รับความนิยมมากนะครับแล้วก็ถูกนำมาเล่าขาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเหตุการณ์การปะทะคารมหรือการแสดงความเฉลียวฉลาดระหว่างจูเกอเหลียหรือว่าขงเบ้งกับโจอี้ก็คือจิวยี่นะครับซึ่งได้รับความนิยมมาก แล้วเหตุการณ์ซื่อปี่นี้ก็ยังเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่ถูกนำมาทำเป็นละครหรือภาพยนตร์มากที่สุด นะครับแต่กระนั้นก็ตามการแตกแยกของ3แคว้นนี้ทำให้จังหวะการรวมประเทศเป็นปึกแผ่นเนี่ยล่าช้าลง แล้วก็ทำให้ อารยธรรมของจีนหยุดชะงักไปช่วงเวลาหนึ่งจนกระทั่งราชวงศ์ใหม่ขึ้นมารวมแผ่นดินนั่นก็คือราชวงศ์จิ้น ซึ่งเป็นของตระกูลซือหม่าไม่ใช่ของ3แคว้นที่ตั้งตัวเป็นอิสระในก่อนหน้านี้ ก็ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามนะครับที่อุตส่าห์ติดตามรายการมา แล้วก็ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็จะอัพคลิปใหม่ต่อมาเรื่อยๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ